ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา ยังคงคิดถึง วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึง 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 วันวานวันนั้นที่มีเธออยู่ยังคงไม่ลืมภาพความทรงจำทุกๆเรื่องราวยังคงคิดถึง
แม่คะ หนูรักแม่มากนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย หนูว่าเรียนจบมหาลัยแล้วนะ แจนก็ใกล้จบมหาลัยแล้วเหมือนกัน พ่อก็ตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้พ่อเขาไม่สบายเป็นมะเร็งเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็หายแข็งแรงดีมาก หนูอะ อยากพบแม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ใจข้างในยังคิดถึง ยังไม่ลืมเธอได้เลย สักวัน และใจก็ยังคงแอบหวัง ว่าสักวันเธอจะกลับมา
เข้าสู่การวิเคราะห์โฆษณา 5 ดาวนะคะ ในส่วนของ Key Message ค่ะ ใช้เวลาด้วยกันให้อิ่มที่สุดนะคะ อิ่มในณที่นี้นะคะ ก็จะหมายถึงในส่วนของเมนู 5 ดาวต่างๆนะคะ ที่เป็นอาหารในสำหรับมื้อพิเศษกับคนพิเศษในครั้งนี้ค่ะ โดยในส่วนของ Key Message นะคะ จะต้องเป็นประโยคที่อ่านแล้วเข้าใจภายใน 30 วินาทีค่ะ ใช้เวลาด้วยกันให้อิ่มที่สุดค่ะ และในส่วนของ 4P ค่ะ P ตัวแรกค่ะ Product ค่ะ 5 ดาวค่ะ เป็นแบรนด์ไก่ย่างค่ะ ที่เสิร์ฟความอร่อยนะคะ สามารถกินได้ทุกมื้อค่ะ กินได้ทั้งครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเทศกาลไหนๆค่ะ ด้วยเมนูที่หลากหลายค่ะ ทั้งย่างทอดนะคะ แล้วก็snack ต่างๆค่ะ และในส่วน P ตัวที่ 2 ค่ะ Price ค่ะ ราคาคุ้มค่าค่ะ จ่ายเท่าราคาอาหารสตรีทฟู้ดค่ะ เป็นราคาที่ทุกคนนะคะเข้าถึงจับต้องได้ค่ะ และด้วยคุณภาพที่เต็มเปี่ยมและรสชาติที่เป็นไทยแท้ๆค่ะ และในส่วน P ตัวที่ 3 ค่ะ Place ค่ะ ด้วยเดิมนะคะ ธุรกิจโมเดลธุรกิจของ 5 ดาวเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของเจ้าของคนเดียว ตอนหลังมีการปรับเปลี่ยนเป็นในส่วนของแฟรนไชส์นะคะ ที่จะมีการจัดการระบบเป็นแบบ POS นะคะ ให้เป็นในเรื่องของการบริหารระบบได้อย่างง่ายดายขึ้นค่ะ จะเห็นนะคะตามร้านแฟรนไชส์ก็จะอยู่ในตามห้างหน้าห้างสรรพสินค้านะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ Prime Area ค่ะ ร้านสะดวกซื้อค่ะ หรือปั๊มน้ำมันนะคะ และ P ตัวที่ 4 ค่ะ Promotion นะคะ ตรงนี้นะคะขออนุญาตหยิบยกในส่วนของ Promotion ที่เป็นรูปแบบของภาพจำนะคะ ก็คือเป็นในรูปแบบวิดีโอโฆษณาค่ะ ที่ออกมานะคะ สร้างความประทับใจนะคะ ให้กับ ผู้บริโภคนะคะ และนอกจากในเรื่องของการทำโฆษณาแล้วนะคะ ภาพวิดีโอเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการทำส่วนลดสินค้าค่ะ ในแต่ละ season ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น special price ค่ะ หรือว่าการจับคู่นะคะ เครื่องดื่ม โคคาโคล่าค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการรับชมการวิเคราะห์โฆษณาในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ